ความเงียบงันและความลึกลับของสุสานจินซีฮ่องเต้ที่เต็มไปด้วยทหารดินเผานั้นอาจไม่ใช่เรื่องราวที่หลายๆคนคิดเกี่ยวกับบรรดาทหารที่รักชาติแต่แท้ที่จริงแล้วอาจเป็นเพียงสิ่งที่ได้รับอิทธิพลจากการปั้นแกะสลักตามแบบของชาวกรีกโบราณเท่านั้น กองทหารดินเผากว่า แปดพัน ตัวที่เห็นอยู่นี้ถูกปั้นขึ้นในช่วง สองร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาลตั้งอยู่ในสุสานขององค์จักรพรรดิจินซีฮ่องเต้จักรพรรดิองค์แรกของจีน สุสานแห่งนี้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกทำให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญและเป็นสัญลักษณ์ของศิลปะจีนโบราณ แต่แล้วทฤษฎีดังกล่าวอาจต้องตกไปเมื่อลูคัส นิเคลนักประวัติศาสตร์ด้านศิลปะจากมหาวิทยาลัยเวียนนาได้ออกมาโต้แย้ง อีกทั้งยังมีสารคดีของ บี บี ซี ที่กล่าวอ้างว่าสุสานดังกล่าวเป็นผลงานที่ได้รับอิทธิพลมาจากกรีกโบราณโดยศิลปินชาวกรีกอาจเป็นผู้รังสรรค์ก็ได้ ชาวนาจีนได้ค้นพบสุสานจินซีฮ่องเต้โดยบังเอิญในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ปัจจุบันนักท่องเที่ยวจากทั่วทั้งแผ่นดินจีนรวมถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติได้เดินทางกันมาที่นี่เพื่อชื่นชมความงดงามและศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของสุสานแห่งนี้ หลายคนไม่อยากเชื่อว่าสุสานแห่งนี้จะได้รับอิทธิพลมาจากต่างชาติจริงด้วยความเชื่อที่ว่าชาวจีนนั้นมีอารยธรรมมานานกว่า ห้าพัน ปี เช่นเดียวกันกับหัวหน้านักโบราณคดีประจำพิพิธภัณฑ์นายจางเหวยซิงที่ยืนยันว่าทางวัสดุเทคโนโลยีและเทคนิคในการปั้นนั้น
认为这个陶俑跟西方
ล้วนแล้วแต่เป็นแบบของชาวจีนทั้งสิ้น
或者是希腊因素有关系。
อีกทั้งยังไม่มีหลักฐานใดๆที่แสดงให้เห็นถึงความเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมกรีกโบราณอีกด้วย
陶俑的制作以及陶俑的材料，从这个角度来讲，从材料和制作上讲，这个陶俑应该是跟本土的制作有很大的关系。
นายจางยังกล่าวด้วยว่า นอกจากองค์จินซีฮ่องเต้จะสร้างสุสานนักรบแห่งนี้ขึ้นมาแล้วยังได้สร้างสรรค์นวัตกรรมต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นตาชั่งการสร้างถนนและการสร้างหน่วยเงินตรา ซึ่งหากจะบอกว่าใครได้รับอิทธิพลมาจากใครคงเป็นเรื่องยากเพราะหากเทียบกับอารยธรรมรูปปั้นกรีกแล้วรูปปั้นเหล่านั้นเองก็ได้รับอิทธิพลมาจากอียิปต์ก่อนหน้านั้นเช่นเดียวกัน พินทุออนอุทัยวันทีมข่าวต่างประเทศ Spring News รายงาน
การเลือกตั้งผู้นำสหรัฐใน